เฮ้ยลง
จึกสวัสดีครับพี่น้องเมื่อนี้ครับไม่เห็ดเนื้ออยู่เนื้อกินนะครับตำหงทาอุเทนครับ กุทาอุเทนครับ
เบรกเออเบรกกำลังเบรก
บ่วงยาวๆบ่มีบ่
นี่ครับเนื้ออยู่เนื้อกินเฮ้าเมื่อนี้พุ่นละตัดกระดำพุ่นกระดำแดกระดำขอกำโอ้ยจับเอามากินกับตำหงไงเด้นจักหัวนี่
เออเออเขาโทรบอกเมื่อกี้นี่
เออ มาได้ไหม
อืม
กระลำแร่นะ
โมงแรงหมดแล้ว
มันน่ากระลำเก่า
โอ้ย
เออเออดานี่โทรบอกเมื่อกี้นี่
นะวะ เราสีขาวบ่เอาเอาหรอกครับ
โอ้เพื่อให้เกียรติ
หึ
เราเอาสีขาวกัน
กับชื่อว่ะ
พุ่น
มาถูกลอตเตอรี่เหรอ
พุ่นคนโทรหากัน
จริงๆอ่ะเนี่ยโอ้โห
อืม
ยินดีด้วย ยินดีด้วย
อืม
อืมถึงเลยแล้ว
ขอสักหมื่นหน่อยว่าได้ไหม
พี่ทั้งหมดนั้นได้ใจเด็ก
ถูก ถูกอยู่บ้านเนี่ยถูกอยู่นี่
พุ่นครับเพิ่นถือรางวัลที่หนึ่งครับ พี่น้องทางไต้หวันเพิ่นโทรมาหากัน
เออเนาะเสียเลย
ถ้าเสียเสียทางไต้หวัน
แหม่
แต่ว่าถือปุ๊บเมียเพิ่นหนีปั๊บเหรอ
ไม่ธรรมดาเลยเนี่ยเสียปลดหนี้เลยเนี่ย
อืม
โอ้ยอะ
นี่ซ้ำนี่จิ๊บจิ๊บเนี่ยตำหงเฮา
เม็ดเม็ดมันลงเมื่อหรอกู บ่มีเม็ดได้บ่หูเนาะ
อืมเม็ดมาหงไรเม็ดครับ
เมืองนอกเมื่อวานนี่กูตำใน
ไปคืนเงินอยู่ไหน กลับไปคืนเงิน
กระหล่ำดาว
มัดเม็ด
อยู่บ้าน
แล้วบอกได้ไหนเนี่ย
เต็ม
มันคนละพันคนละพัน
อ๋อ แป๊บเดียวจ้ะ
ครับพี่น้องเข้ากับถ่ายกินเขาวตัดกระดำเรียบร้อยครับ ตัดเดียวเหอะ
เศรษฐีนีเลย
ตัดเดียวเลยกินเขาแล้วเขาก็
เอาบ่ ผู้ใดอยู่พุ่น
ไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะแหม
อยู่บ่
ฝันเป็นจริงเลยนะ
โอ้ยนี่นี่ไปดิ
นี่นี่
ต้องต้อง
ได้
เอา
เลขนี้ได้จากไหนเนี่ย
ผ่านเรียบร้อยครับตกเล็กบัดนี้
ซื้อซื้อเจ้าไหน
มามาเนี่ยอยู่อยู่ใส่เขามาตอกเขา
อ๋อ แต่ซื้อได้อีกไอ้รองท้ายที่แปดหนึ่งเอาหมดเลย
โอ้ยสีสันครับหงเฮิมหงเหลืองครับ
เนี่ย เอ๋โอ้เศรษฐีดีเลย
จาก
ขาบ่ได้ละลายเว้ยเด็กสด
โอ้ยมันได้กินเขากันตัว
จ้าบ่
จะทำงานต่อไหมเนี่ยเร็ว
เดี๋ยวมิตรว่าเจ้าอีตัดมาทำเขาเลยนั่นเนาะ
กลับไปใช้เงิน
เอาไปเลยจ้ะไปเลยจะเอาไปให้เขานะ
เอ อ ไม่ธรรมดาเนี่ยเสียติ๊กเลย
เออเออโทรบอกเด้อ
พ่อเลี้ยงเลย
เฮ้ยกินข้าวเดียวหั่นนะ
เลิกงานแล้ว วันนี้ออกโอเลยเหรอวันนี้
เป็นหยานบ่อิ่ม
ย่า เดี๋ยวศูนย์สามนะเก้าศูนย์สาม
ครับ
เดี๋ยวออกโอ้ยังไงไปหาเมียใหม่แล้วเนาะ
อันนี้ไอ้หนุ่มมุกดาหารดอกนี่ อืม
เอาซะ
แต่ละคนกว่ามันอยู่บ่ถึงเนี่ยมีแต่เดียวเมียใหม่เนาะ
นี่ละ
จำได้อ๋อ
ทอดไก่
เอาอย่างนี้ก็ลูกสองตัวสามตัวก็ถูกซื้อไปจ้ะตัดเล่นหมดเลย
อืม
โอ้ แหมรับทรัพย์อย่างเดียวเลยเนาะ
งานบ่อิ่ม
นอนรับเงินอย่างเดียวเลย
อ่านที
นั่นแท้แล้วเธอลูกหลานอยาก
เออให้มา ให้มา มาขำละลายกันไหมยังเป็นก้อนอยู่ไหม
กูคนเดียวกระดำไปลงเลยอันนี้นี่ไหม
เออมาข้ามมาแบบกันลำได้ไหม
โอเคโอเคโอ้ยดวงดีเศรษฐีได้เจอหน้าเศรษฐีแล้ว
รุ่นปุ๊บปักไปเลยเด้อมารุ่นเด้อ
แซ่น้ำห้อนมา
ปุ๊บปักจนตายลูกหลาน
ไม่ธรรมดาเลย
แซ่มาห้อน
อยากตะบัน
ไม่ต้องลำบากแล้ว
ก็คือว่าเปียวเองเขายกกระดำแน่มากเมื่อเขาเอาก่อน
โมแมนกันลำเขียวนะ
คนจะเดือนไปเมื่อย
โอ้ยฝุ่นอยู่บักไก่
ไก่ว่า
เออไปอยู่เลี้ยงบ้านมีทุนแล้วไง
ที่รถบุญบันบุญบันมันเอาเลย
ไม่ต้องเหนื่อยใจแล้ว
อืมขามไหม
ทำอะไรกินเนี่ย
ไม่ต้องเหนื่อยใจแต่ลำบากใจ
ทำอะไรกิน
โอ้แช่น้ำห้องหันเอาละสมมาละเฮ้ยละสมมาละ
อ๋อ
ใจหลาย
จักเป็นยังไง
เอา
เหนื่อยใจเมื่อ
มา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 กวาดใส่ถ้วย
ใส่
เริ่มลำบากใจแล้ว
เดี๋ยวกินข้าวก่อน เดี๋ยวกินข้าวก่อน
ถ้วยถ้วยใส่บ่มีถ้วยดิ
มันคือบ่โพดกับใครอะลำบาก
ไปไปไป
ครับ
ใจ
เอาใส่กระปุกคอยให้น่ะ
บ๊ายบาย
เออปลุกสิ
อยู่ในตัวช่วยแล้วกระปุกกัน อันกระปุกเป่าอยู่น้ำกระถางไม้เนี่ย
ชิมมึงด้วย ชิมมึงด้วย
โอ้รวดรวดแซ่บเบิดแซ่บอย่างเดียว
บอกคลิปแซ่บแล้วกินเลยกินเลยแซ่บแล้วแซ่บแล้ว
แซ่บอย่างเดียวนี่เลยบอกท้องมันขาแม่อยู่นี่มันหิวเขาว
จับหลาย แม่นบ่ล่ะ
มาหวานขึ้นแล้วเนาะ
เอามาแม่ฝากระติกกันน่ะนะมาลดอ่ะนะ
แล้วกล้องมา
คุณนะคุณ
ฝากระติกขาวๆไหม
ทอดปลาทอดปลาซิวเอาโอ้กกขาโกทาบ่ไหวเลย
มา ฝากระติกขาวๆน่ะแม่ฝากระติกหม้อเขากล้องเขาไหม
หมดแล้วจุ๊บหมดแล้ว
มันบ่เบิด
หมดหมดหมดเอามาจ้ะ
นี่แม่ บ่มีฝาน่ะแม่ฝาน่ะแม่
มามาลดมาที่เข้า เอามาจานข้าวเท่า
เออ
เอาดิจานมา
นี่ถ้วยเอ้า
เอ้ยบ่ทัน
เออ
เอา
โอ้หูดเอาแน่นหูบกันกำหูดเลยสาก
เลียวอ่ะ
อ้าวพี่น้องกินน้ำกันโอ้ย
เด็กว่าถือก็กินนี่ละ
เนี่ยนี่ว่าตึก
ให้เพิ่นถือก็ดีใจน้ำดอก
หมดทุนละพันสองพัน
สองล้าน อย่าให้อย่าให้น้ำอย่าให้น้ำ
ถ้าพี่น้องทั้ง
โอ้
โอ้เดี๋ยวมาไกลเลยน่ะ
บอกแล้ว
โอ้
โอ้
โอ้ใส่ได้บอกคุ้งเว้ย
ได้บุกฮุงไหม
โอ้ได้มาแต่ละหน่วย
เฮ้ยมามาครับปุ่น
บี้เอาไปนี่
มามามาพี่น้อง
เอาไปด้วยไว้เอาเอาไหนไหมเอาก่อนเอาก่อน
เอ้ย เฮ้ยเอาไปกินข้าว
มากินเลยบ่ทันเขาดิ
เอ้ยแบบกูกินได้กับที่เงี้ยนะ
เออกินรถบ่กินหรอกพี่น้องได้กินก็ดีใจแล้วพี่น้องกินเลย
พี่น้องกินหมดก็สบายใจกัน
อืมเดี๋ยวก็หิอืมใช้ข้าวเจ้าครับที่ข้าวเจ้าข้าวเหนียวนี่ไปซิ่วเอาครับทอดฮอทดอก
ดีใจเพิ่นเนาะ
อืมดีใจเพิ่น
ถ้าอยู่ไต้หวันเนี่ยโอ้โหเจ้านะ
เรียก เรียกแต่แกพ่อเลี้ยงนะ
เจ้าถูกกับเขาแล้วนะ
เจเด็กเจเนาะ
เด็กกี้ทีนี้เนี่ย
เลี้ยงเบียร์เลี้ยงอะไรแกก็ซื้อให้กิน
มามาครับกินน้ำกันมันตำบักหุงทาอุทิน